ฉันไม่ให้เข้า
ขอข้าวหน่อย
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ขอข้าวไป
ติดต่อ
สองแบดบอย
หน่อย
ติดต่อเรื่องอะไรบอกมาก่อนติดต่อเรื่องอะไร
มีคนงอนครับมาง้อ
อะไรอ่ะ ติดต่อเรื่องอะไรบอกมาก่อน งอน
มาง้อ
ง้ออะไรอ่ะฉันไม่ได้เป็นอะไร
มีคนงอนหน้า
ฉันไม่ได้งอน
รับเลยรับเลย
คืออะไรอ่ะ ฉันไม่ได้งอน
ไม่ไม่ไม่ใช่งอนหน้า ขอโทษครับ
อย่าเพิ่งหายวะ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
คือแบบโหแบบ อะไรอ่ะเราก็รอข้อความไปเถอะขนาดโทรไปแล้วทักข้อความไปแล้วอะจนแบบ ได้ยินจากคนอื่นนะว่าว่าดาร์กยังอยู่อ่ะแล้วที่ฉันคิดยังไงอ่ะ ดีค่ะสวัสดีครับ เราหยอกหยอกหยอก
มันก็ต้องดูว่าใครมาอยู่ใกล้ลูก
เอ๊ะ
อืม
หนูค่ะหนูอยู่ใกล้ลูกค่ะ
อันนั้นผัวค่ะไม่ใช่ลูก
<laughs>
<laughs> ก็ดูท่าเขาดิ
หุยเอวหวานซะด้วย
สิริสอนมาท่านเนี่ย
ใช่เหรอ
มีสิริต้องดูสิหวานไม่หวานลูกสิบสามคนน่ะ
เยอะไปแล้วลูกเยอะ ทีมฟุตบอลพร้อมตัวสำรอง
ไปไหนอ่ะ
จะไม่ต้องมายุ่ง จะไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เดี๋ยวไปหามาอีกมาอีกสักแปดคนก็พอเดี๋ยว
ฮะเอามาทำอะไรขึ้นแก๊งเลย
ขึ้นเลย
รถเด่งมากครั้งนี้ อะดี
โอ้ยบอไอไอ้ดาร์กมันบอกรถตำรวจเราช้านะ
ฉันไม่ให้เข้าฉันไม่ให้เข้า
จัดฮาคิให้มันซะ
ฉันไม่ให้เข้า
ปูนี่แบดบอยแน่เลย
ฉันไม่ให้เข้า
ขอข้าวหน่อย
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ขอข้าวไป
ติดต่อ
สองแบดบอย
หน่อย
ติดต่อเรื่องอะไรบอกมาก่อนติดต่อเรื่องอะไร
มีคนงอนครับมาง้อ
อะไรอ่ะ ติดต่อเรื่องอะไรบอกมาก่อน งอน
มาง้อ
ง้ออะไรอ่ะฉันไม่ได้เป็นอะไร
มีคนงอนหน้า
ฉันไม่ได้งอน
รับเลยรับเลย
คืออะไรอ่ะ ฉันไม่ได้งอน
ไม่ไม่ไม่ใช่งอนหน้า
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้งอนฉันไม่อะไรงั้นฉันจะตั้งใจทำงานฉันไม่งอนอะไรทั้งนั้น เชื่อถามพี่พี่สุบิทได้ฉันตั้งใจทำงาน
อืม
เออ งอนหน้าส่งเดี๋ยวส่งข้อความมา
ไม่ทีหลังก็ฉันก็ไม่ทักเหมือนกัน แค่นั้นแหละจบ
เมื่อกี้เมอเมื่อกี้นอกโลกเข้าเลยไม่ได้ต่อ
พาเก่า
ขอโทษได้มุ้ย
ว่างนะร้านเสื้อเลนเขียว
โทษได้มุ้ย
วนขึ้นดอย
พี่ตามอยู่
ขอโทษนะครับ
มีที่ไหนอะทักมาแทนที่จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมือแป๊บนะไม่อยู่ไม่อยู่นะ
ไม่แม่ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะเหม่อไง
เข้าซอย
ทำไมไม่บอกอะทำไมตั้งนานอะคุยกันอยู่ตั้งนานนานมากๆด้วย
ออกซอยเลี้ยวซ้ายไปแล้ว
จนลืมไปแล้วนะจนลืมแบบว่าเฮ้ยยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ผ่านร้านเสื้อ เลี้ยวขวา
ขอโทษครับ
เดี๋ยวนะดูนะอะไรนะ
ไม่รู้ว่าตอนแรกมันไม่มีนอกโลกเข้าไงพอนอกโลกเข้าก็
เจ้าคูสะพานสยามเลี้ยวซ้ายหน้าโรงพยาบาล
ก็ก็เลยเหม่อกระทันหันไม่ได้พิมพ์ทิ้งไว้
สยาม ลานจอด ออกลานจอดไปสยาม
แล้วก็บอกว่าอะไรนะ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
ก็เห็นเคยบอกว่ารอการรอใครมันก็รู้สึกเหมือนทรมานใช่ไหม
อ๋อ เจอไปสยาม
ใช่
เนี่ยรอนี่ก็รอเหมือนกัน ก็นึกว่าไปแล้วก็ไม่เห็นตอบอะไรจนสุดท้ายแบบ ต้องพิมพ์กลับไปอีกรอบอะ
ร้านรถ ตุง
จนจนจนมารู้อีกที ที่จริงก็มีคนบอกชื่อ
ออกร้านรถ
บอกบอกชื่อดาร์กก่อนที่ดาร์กจะตอบข้อความฉันอีกนะ
ปืน
ว่าดูดีดูดาร์กมันขับรถดิเอ้า
ซอยร้านปืนไปซอยลุง
ไหนว่าไม่อยู่เห็นไม่เห็นตอบข้อความมาก่อน
เฮ้ยกาโช
ลอยร้านรถ
ให้ฉันคิดยังไงอ่ะ
ร้านปืน
ฉันก็รอข้อความไปเถอะแต่จนแบบให้คนอื่นเห็น
ร้านปืน เหินตึกก่อสร้าง
เห็นดาร์กก่อนแบบเนี้ยแล้วฉันจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
ไปสยาม
โทษครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามาเดี๋ยวจะ
ปืน
message มาครับ
ร้านรถ
ก็ไม่ใช่อะไรหรอก
ซอยร้านรถ
ก็ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก
ไม่อยากบอกครับ
รถ
จริงอ่ะฉันก็รอข้อความไปเถอะรอว่าจะโทรกลับมาว่าจะอยู่หรือไม่อยู่
หาย
จนแบบต้องได้ ได้รู้จากหูคนอื่นนะว่าว่าดาร์กยังอยู่
ตึกก่อสร้างไม่มี
พอคนอื่นบอกว่าไอ้ยดาร์กนี่นะมันขับรถอยู่ตรงนี้นี่
ให้มันรอให้มันซ่อมไปทุกเคส
หนีตำรวจก่อนหรือเปล่าก่อนตอบอ่ะ ไม่ใช่มาแล้วมาตอบนี่
ใช่ครับมาปุ๊บก็ไปจกเลยแล้วก็หนีตำรวจก่อนแล้วก็ตอบ ขอโทษครับ
อย่าเพิ่งหายวะ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
คือแบบโหแบบ อะไรอ่ะเราก็รอข้อความไปเถอะขนาดโทรไปแล้วทักข้อความไปแล้วอะจนแบบ ได้ยินจากคนอื่นนะว่าว่าดาร์กยังอยู่อ่ะแล้วที่ฉันคิดยังไงอ่ะ ลุกขึ้นทีดีจะจะมาไอ้นี่ทำไมอะทำท่านั้นไม่ได้ ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆก่อน
ครับผม
เขาเรียกว่าไม่ใส่ใจแหละไม่เป็นไรไม่ใส่ใจก็ไม่เป็นไร อยาก
ใส่ใจใส่ใจ
ก็ก็อยากจะทักก็ก็ทักมาถ้าไม่ทักก็
ทันไหมไม่งั้นจะเลยไปวูดู
ก็ตามนั้น ถ้าถ้าเธอทักฉันก็ตอบถ้าเธอไม่ทักฉันก็ไม่ตอบ
ทันทัน โอ้ จี ที บี เลย คนนี้มันชะล่าใจ
ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้น
เด็กชายกระหล่ำ
จี ที บี สีกระหล่ำมาเลย
เอา เดี๋ยวมาก็เดี๋ยวทักข้อความไปเลย
เอาดอกไม้ด้วยดอกไม้บางทาง
อันนี้มันเหลืองหรือเขียว
โอเคครับเก็บแล้วครับ
ไอ้เขียวหรือบอลไม่รู้
โอ้มะนาวเกือบจะสุกแต่ยังไม่สุกอีกสองวันถึงจะสุกพี่
ลืม
เขาแจ้งแม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง ไม่ใช่หมายถึงเรานะ
โอ๊ย
อ้าว
อ้าวแล้วกูเข้ามาอยู่
เขาแจ้งไปแม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง
เอาละท่อเต็ม
เจ๊สวัสดีครับ
ที่อยู่
มึงชนรถกู
ผมไม่ได้ชน ผมไม่เห็น มัน
ใครอ่ะไปดู
สเตเดียม
เดียม
นาคีหรือเปล่า
มาถึงแบบว่าแบบมาปุ๊บก็แบบขี่ไปจกปูนหน้าตาเฉยอ่ะคนเราอ่ะ
หายไป
ทั้งที่เราแบบก็หยิบโทรศัพท์ดูบ่อยๆไม่จะตอบนะอยู่หรือเปล่าหรือไปนอนแล้วหรือไปพักแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น
เอาติ๊กต็อก
เราก็เป็นห่วงนะแล้วก็ถามว่า เนี่ยเห็นดาร์กมันทักมาก็บอกกับคนในวอเนี่ยแล้วก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วก็นึกว่านึกว่าจะไปไปพักแล้วแต่ที่ไหนได้มาถึงก็มาจกปูนเลย
โดน
อือหือ
ยังเพิ่งตื่น
บนตึกพี่อยู่บนตึกปะ
เพิ่งตื่นแล้วก็พอมาจกปูนที่ทักข้อความไปรอบแรกแล้วจะพักก็ไปจกปูนพอจกเสร็จปุ๊บก็ลอก
เออมันหล่นตรงกลางหล่นตรงกลางที่หล่นตรงกลางอ่ะ
ผมเจออยู่อ่าบนไปนั่นละ
แล้วก็นอกโลกเข้า แก๊ปมา
TikTok ซ้ำพี่ TikTok ฝั่งอ่า
มีกงมีแก๊ปมา
ใช
ข้างบ่นว่ะ
เออข้างบน กลับไปทางสเตเดียม
ไม่ได้ message ไปเลยควักมือถือบ่อยจังอะใครทักมา
ไปพี่ไป ไม่เห็นแล้ว
กำลังได้ดูข้อความ
ไม่ได้เหินสเตเดียมเลย
อ่า
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ก็มีคนทักมาอะ
อ่ากินวิดพี่ กินวิดไปปั๊มโอเวอร์
เห็นควักมือถือบ่อยบ่อย
โอเค
มีคนมาขออนุญาตลาพักร้อนด้วยได้รับใช่ปะ
ไอ้ร้านจีนไกลๆเลย
ขออนุญาตลาพักร้อน
จากวิงซูย่า
ไหนแล้ววะ
ดิสุยะ ลาพักร้อน อ๋อ อ๋อใช่ใช่เขาไปพร้อมกับ
ดูหลัง หลังร้านข้าวไม่มีนะ
ซอสพริก เดี๋ยวเขาบอกเขาไปไปไหนสักอย่างนอกโลก
เห็นเฉาก๊วยบ้างไหมเดี๋ยวนี้ในเมืองอ่ะ
จับไว้ไม่เห็นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไปดูบางนา
ใช่
คิดถึง
ทำของครบแล้วเหรอที่นู่นอ่ะ
ยัง
ยังอ่ะ
ยังจบบัตรกระท่องไม่ครบเนี่ยพอจบไม่ครบใช่ไหมก็เลยมามาที่นี่ต่อตำรวจไม่พอ
อ่า
อยู่ที่นู่นเป็นโจรที่นี่เป็นตำรวจ
เออเดี๋ยวพี่ตามไปมอร์นิ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าเนี่ยว่าเราพักร้อนเนี่ย
โอเค ขึ้นเลยได้
ใช่พักร้อนตอนแรกจะชวนพักร้อนแล้วแต่เห็นเหมือนอยู่ติดที่นู่นก็เลยไม่ได้ชวนมา จะชวนไปพักร้อนด้วยกันแล้วตอนแรก
สมมติถ้าดาเห็นเฉาก๊วยบอกบอกให้หน่อยนะว่ายายาย่าสิริคิดถึง
ได้ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่
ไม่เคยเห็นเลยเขาหรือเขาไปอยู่นู่น
อืม ไม่เห็นเหมือนกันที่นู่นก็ไม่เห็น
ไปโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลโทษพี่ ทำไมผมอะไรสะบัด
อืม เงียบหมดเลยอะคนเก่าๆแก่ๆหายไปหมดเลย
ปูนเจ็ดปูน จะเข้าขยะไม่เข้า
ใช่ อาศิลาก็ไม่เห็นแล้วโจจงโซโจเซฟก็ไม่เห็นแล้ว
โจเซฟไปไหนอะ
โจเซฟเขาไปอยู่ประเทศตัวเองครับไปเปิดร้านซูชินะ
ร้านซูชิ
ใช่แล้ว
คืออะไรอะ
เขาไปเป็นเจ้าของร้านซูชิแล้วก็
ไม่รู้จักวงในเลย
train คนงานจีนกับญี่ปุ่น
ที่หาอาหารใช่ไหม
ประเทศอะไรอะ
เขาอยู่ไวบูดครับของเขาเลยอ่ะ
หิวเลย
ไว้
ใช่
อืม เฮ้อ แล้วเป็นไงไปจกปูนได้เยอะไหม
วันนี้พักร้อนวันสุดท้ายวันที่สามได้มารวมๆก็เกือบร้อยเจ็ดสิบ
ตั้งใจชนอย่างแรงแล้วตำรวจไม่เป็นไรเลย ใช่
เห็นคนบอกว่าดาร์กรวยนี่
ไม่รู้จักโรบอคอป
ไม่ไม่ไม่มีเงินอยู่ในบัญชีห้าหลัก
แล้วก็ลงหลุมไหนครับปุ๊บไปแล้วครับ
ห้าหลักคือเท่าไหร่
หลักหมื่นประมาณสองหมื่นห้า
สาระพาสี่
ทำไมอะตังไปไหนหมด
สาระล้วนๆหลุมนี้
หมุนครับเอาไปหมุนซื้อกล่องซ่อมอะไรพวกนี้แล้วก็เอาเงินส่งเข้าบ้าน
หาอุโมงค์
อืม
ไปหน้า
ก็เดี๋ยวน่าจะหมดพักร้อนวันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเอาของว่าพวกปูนพวกเอินดำไปขาย
โดนตำรวจจับบ่อยไหม
ก็สองเกมสามสามรอบครับ เกมสามรอบ
ฮัลโหล
เกมสามรอบ
ใช
มาสี่
่
จบห้าสิบรอบเกมสามรอบ
ใช่แล้ว
หี โคตรที่โกงอ่ะ
รถมันแรงอะเมื่อกี้ แรงมากมาก จี ที บี
เหรอแต่เราแบบมาเจอกันก็ เวลาแบบว่าไม่ไม่ค่อยตรงกันตลอดเลยนะ พอมาหาปุ๊บก็ก็รับพักร้อน
ใช่ครับเวลาไม่ค่อยตรงกัน
พออันนี้ปุ๊บก็ไม่อยู่ อะไรอ่ะ
ลงโม้ปูน
พี่สิริจะไปเข้าเค
หลังตึกแดง
เอส กับเอ่อเจหลีหรือเปล่าเห็นมีทั้งมั่งมีทั้งเจหลีเขาจะไปอยู่ เค เอส อ่ะ
ใครบอก
อืม
ใครบอก
ไม่ไม่มีใครบอกมาถามดูเพราะมาเห็นว่าเจหลีกับมั่งมีจะไปขอเข้า เค เอส ก็เลยมาถามดู
อืม
ใช่
แต่สำหรับ ก็สำหรับสิริมัน
ไปข้างใน
ถามว่าถ้าอยากเข้ามันก็เข้าได้แหละมันไม่ได้ติดอะไรหรอก
อ่า
อุ้ยขอบคุณค่ะให้ดาวน้องกระต่ายค่ะคุณหนูไรดาวนะคะคามิเจอร์
สิริสูตรเหลือง
อุ้ยขอบคุณค่ะคุณคามิงอนอีกงอนอีกอ๋อโอเค
ไฟท้ายมันก็ยังอยู่อะแข็งจัด
เฮ้ย เศร้า
ไฟท้ายแข็งจัด
บางทีฉันก็อยากแบบอยากมาเจอคนที่ฉันอยากเจอแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอ
เวลาไม่ค่อยตรงกัน
งั้นเราฆ่าลาทิ้งไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ
อืม
งั้นเราฆ่านาฬิกาทิ้งไหมจะไม่ต้องมีเวลา
ถูก
ไปออฟคิวเพก็ได้ เดี๋ยวผมตามไป
ง่ำ
ออฟคิว
ง่ำ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.